ชัยจากบริษัทหลักทรัพย์ เอ เอส แอล ค่ะ พี่หวานสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะก็สวัสดีนะคะพี่หวานค่ะ อัปเดตมุมมองนิดนึงนะคะ ภาพตลาดพี่พี่หวานมองตลาดยังไงบ้างคะ
เมื่อวานเหรอฮะเออวันนี้ <laughs> ที่โทษทีครับ
วันนี้ค่ะ ค่ะ
คือวันนี้มุมมองตลาดน่าจะแกว่งตัวเนาะ
ค่ะ
แล้วก็จะจะมีจุดที่สำคัญก็คือเรามองว่าโอกาสของการ เอ่อช่วงของ หนึ่งพันหกร้อย จุดนะยังยังพอมีอยู่นะ
ค่ะ
ยังยังยังพอมีอยู่แต่เพียงแต่ว่าเอ่อน่าจะเกิดขึ้นในสัปดาห์ผ่านผ่านแล้วยืนนะน่าจะเกิดขึ้นในสัปดาห์หน้าเป็นต้นไปจะประมาณหนึ่ง หนึ่งวันนี้ และอีกสองวันข้างหน้าในสัปดาห์ภายในช่วงสามวันเนี่ยนะฮะสามวันทำการศุกร์จันทร์อังคารเนี่ยน่าน่าจะมีโอกาสได้เห็นภาพตรงนั้นละ แต่ถ้าพ้นจากสามวันแล้วภาพไม่เกิดเบรก หนึ่งพันหกร้อย จุดแล้วยืนได้อย่างมีนัยสำคัญแต่ที่ตลาดจะไซด์เวย์ละ
ค่ะ
จะจะจะโอกาสจะเป็นขาขึ้นต่อไปมันจะหยุดหยุดหยุดอยู่กับที่ละ
ค่ะ
นะครับนะฮะนี่ก็นี่เราก็ก็ forecast ในลักษณะที่เป็นอย่างนั้นไปในเรื่องของตัวเลขนะในเรื่องของตัวเลข
ค่ะ
นะฮะแต่ในแง่ของ sentiment ถ้ารวมเรื่องของปัจจัยข่าวเข้าไปอย่างเรื่องของกลุ่ม
ค่ะ
กลุ่มสื่อสารที่ถูกขายหนักก็คาดว่าน่าจะมีส่วนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเมื่อวานนี้นะคุณสถาบันนั้นขายสุทธิด้วยนะ
ค่ะ
ก็คือหนักแหละ สองพัน ล้านแล้วก็ตัวของกลุ่มโรงพยาบาลที่ที่ยังมีความผันผวนในเรื่องของ ความไม่แน่นอนเกี่ยวกับทางการว่าจะควบคุมอย่างไรนะครับแต่ก็ก็น่าจะ มีสายสัญญาณบวกออกมาในกลุ่มของโรงพยาบาลบ้าง นะครับแต่นี้มันก็จะสะท้อนออกมาว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยในเรื่องของกลุ่มธนาคารก็จะเริ่มมีการ การคาดการณ์ในเรื่องผลประกอบการที่จะประกาศออกมาเร็วๆละ
ได้โอกาสแล้ว
ถูกไหมฮะในสัปดาห์หน้าเป็นต้นไปเราก็ต้องต้องติดตามในประเด็นเหล่านี้เพราะงั้นพอรวบรวมเรื่องของประเด็นเซนติเมนต์เหล่านี้เข้าไปแล้วเนี่ยตลาดเองเนี่ยที่ลงมาแรงๆเนี่ยได้ตอบรับกับปัจจัยลบไปละ
ค่ะ ค่ะ
เพราะงั้นโอกาสของการยืนเอ่อ support ที่ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ กับ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า เนี่ยมีสูงละ
ค่ะ
นะครับนะฮะก็อาจจะเป็นไปได้ว่าจะเกิดกลุ่มเอ่อเกิดเกิดกรอบ sideway ในช่วงสามวันที่ผมบอกก่อนนะครับ
ค่ะ
หนึ่งห้าแปดศูนย์ กับ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ จุดถึง หนึ่งพันหกร้อย จุดแถวๆนี้ก่อน นะครับเราเราคาดการณ์ว่าอย่างนี้อยู่แต่ถ้าภายในสามวันแล้วเขาสามารถปิดสูงกว่า หนึ่งพันหกร้อย ขึ้นไปเนี่ยอันนี้จะมีขาขึ้นต่อยอดอีกยอดหนึ่งขึ้นไป
ค่ะ
นะครับอันนี้เป็นอย่างนั้นไปส่วนประเด็นที่น่าจับตามองสำหรับสัปดาห์หน้าเนี่ยในเรื่องของ เอ่อการเมืองนะครับผมยังมองเรื่องของวันเลือกตั้งนี่น่าจะมี ประเด็นที่เราจะต้องติดตามละ แล้วก็ประเด็นเรื่องของผลประกอบการกลุ่มธนาคารก็เป็นประเด็นที่ต้องติดตามด้วยเช่นเดียวกันเนอะสองประเด็นหลักนี้ ส่วนปัจจัยต่างประเทศเองเนี่ย ก็สถานการณ์ชัตดาวน์ของ สหรัฐอเมริกามันก็เป็นประเด็นอยู่คือคือคือคาดคาดว่ามัน คือคือผมอาจจะมองบวกเกินไปนิดนึงว่าสัปดาห์หน้าน่าจะมีเอ่อ solution หรือว่าผลสรุปออกมาว่า ระหว่างคุณทรัมป์กับสภาคองเกรสใครจะชนะ นะครับหรือว่าสามารถประนีประนอมกันได้นะผมผมมองในเชิงบวกนะในประเด็นนี้ส่วนเรื่องของ ของสถานการณ์การค้ากับจีนมันเป็นสิ่งที่ต้องรออยู่นะครับมีมีปัจจัยแค่นั้นส่วนลิขสิทธิ์คงไม่มีอะไรละนะฮะ
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ ถ้าอย่างนั้นขอรบกวนพี่หวานแนะนำหุ้นเด่นในช่วงเดือนมกราคมให้สักนิดนึงได้ไหมคะ
ในเดือนมกราคมนะฮะพอร์ตของเรา เอ่อที่ที่ลงไปแล้วตอนนี้ถูก Advance ดึงดึงลงมาแล้วนะติดลบละ
ค่ะ
ตอนแรก Advance ดึงเป็นบวกขึ้นไปนะครับแล้วก็ตอนนี้เท่าที่ดูอยู่ก็จะมี เอ โอ ที นะครับที่สามารถที่จะอัปเดตต่อได้ก็คือความหมายก็คือว่าเขาสามารถ break triple top ออกไปนะครับคือคือ break triple top ขึ้นไปนะขออภัยนะพอ break triple top ขึ้นไปที่หกสิบหกบาทตอนนี้มันแกว่งกรอบการแกว่งตัวก็จะอยู่ที่หกสิบหกกับหกสิบเจ็ดนะครับแต่ถ้าถ้าถ้ามองหกสิบเจ็ด
ค่ะ
break up ขึ้นไปอันนี้ลอยลำนะฮะต้องต้องใช้คำว่าลอยลำขึ้นไปได้ เอ่อน่าจะดีดีมากพอสมควรเลยล่ะนะฮะ
ค่ะ
น่าจะเป็นภาพอย่างนั้นไปแล้วก็ตัว เอ่อถ้าเป็นหุ้นที่รายเดือนที่เราลงในมันลี่จะมี ปูนซีเมนต์นครหลวงหลักทรัพย์หนึ่งนะซึ่งก็ให้ให้ return ค่อนข้างจะดูดีด้วยเช่นเดียวกัน นะครับนะ
ค่ะ
แล้วแล้วก็จะมีหุ้นเอ่อเดี๋ยวสักครู่นะ Advance นี่ติดลบนะต้อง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 เรียนตามตรงก่อนว่า Advance นั้นติดลบไปละนะฮะ return ติดลบเลยแล้วก็ เอ่อในหุ้นตัวอื่นนะฮะเดี๋ยวนะ เอ่อมีปูนนครหลวงไทยมี เอ โอ ที นะครับส่วนกัฟกัฟเราให้ปิด position ไปที่แปดสิบหกบาทนะครับอันนี้นี่ชนชนแนวต้านไปเรียบร้อยละ นะครับเอ่อแล้วก็มี เค เค พี หลักทรัพย์หนึ่ง เค เค พี ก็ถือว่ายัง ยังให้เอ่อเอ่อ return เอ่อหรือว่าคือคือเปลี่ยนแปลงจากราคาที่เราเอ่อ public ไปในช่วงพอร์ตวันแรกเนี่ยยังน้อยอยู่นะยังยังไม่เยอะมากเท่าไหร่นะครับ
ค่ะ ก็เพราะฉะนั้น
อันนี้คือพอร์ตประจำเดือนนะพอร์ตพอร์ตรายเดือน
ค่ะ ก็คือสรุปแล้วตัวไหนยังยังเป็นเทรนขาขึ้นและยังถือได้อยู่บ้างคะ
มี เอ โอ ที กับปูนนครหลวงครับ
ค่ะ สองตัวนะคะ เอ โอ ที กับปูนนครหลวงนะคะ
อ่าฮะ
ค่ะ พี่หวานดูตัวของ
ครับใช่
เอ่อ ดี แท็ก ให้สักนิดนึงได้ไหมคะ
ตัว ดี แท็ก เหรอฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ดี แท็ก จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเรามามองภาพการเคลื่อนไหวของเขาเองเนี่ย นะครับก็จะเห็นว่าเมื่อวานนี้นะมันเป็น overact ไปนิดหนึ่ง overreact ไปนิดหนึ่ง นะฮะคือลงไปถึง สามสิบแปดจุดสองห้า ซึ่งเป็น support ในระดับ weekly เลยนะ
ค่ะ
support ที่ดีสำหรับ weekly weekly chart เลยล่ะแล้วก็ reverse กลับขึ้นมาพอดีเป๊ะเลย นะครับแล้วก็ปิดขึ้นมาถ้าสมมุติว่าระดับราคาสมมติว่ายืน สี่สิบเอ็ด บาทได้อันนี้ยังยังโอเคอยู่ นะครับแต่ถ้า worst case เรายืน สี่สิบเอ็ด บาทไม่ได้ สามสิบแปด สามสิบแปด ห้าสิบ เนี่ยเป็นจุดที่น่าสนใจมาก นะครับผมดูแต่
ค่ะ
support ก่อนเพราะว่าแนวต้านผมยังไม่ดูเนื่องจากว่าเอ่อมันยัง มันยังมีความไม่ชัดเจนหรือมีความกังวลใจเกี่ยวกับเรื่องของข่าวที่เกี่ยวข้องกับเมื่อวานนี้อยู่นะครับ
ค่ะ นะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้อง wait and see ไปก่อนนะคะ กลุ่มสื่อสารกลุ่มนี้ไม่ค่อยน่าสนใจใช่ไหมคะ Advance ก็ลงมา ดี แท็ก ก็ร่วงมานะคะ
แอดวานที่ปรับร่วงลงมาแรงอย่างนี้เนี่ยเรากำลังดูว่าน่าถึงจุดหนึ่งแล้วเนี่ยน่าสนใจหรือเปล่านะครับเพราะว่า ตัวเลขสถิติที่ที่ที่จับเฉพาะราคาอย่างเดียวนะณตอนนี้เองเนี่ยยังไม่ยังไม่ ยังไม่เข้าโซนโซนที่เป็น การ reverse จับไง นะฮะอันนี้ต้องต้องบอกก่อนในเชิงของตัวเลขสถิติที่เราจับในเรื่องของราคาอย่างเดียวนะยังไม่
ค่ะ
ยังไม่มีความน่าจะเป็นที่จะ reverse กลับมากๆให้เราน่าสนใจ แต่ในแง่ของการพักหรือว่าปรับตัวลงมาของเขาเองเนี่ยคือมี support ถ้าเป็น pure technical นะ
ค่ะ
ถ้าเป็น pure technical หนึ่งหกเจ็ดกับหนึ่งหกเจ็ดห้าศูนย์ตรงนี้ area แถวๆนี้จะเป็นจุด support ที่สำคัญของเขา ผมว่าถ้ายืน area หนึ่งหกเจ็ด หนึ่งหกเจ็ดห้าศูนย์ได้เนี่ยแล้ว สามารถเกิด key reversal ในรูปแบบแท่งเทียนได้มันจะถือว่าดีมากเลย เพราะงั้นเป็นไปได้ไหมว่าระหว่างวันวันนี้ในช่วงภาคบ่ายเนี่ยลงมา
อืม
test หนึ่งหกเจ็ดแล้วไม่สั้นจะต่ำกว่าอันนี้น่าสนใจ สำหรับ pure technical นะแต่ในแง่ของความน่าจะเป็นโดยสถิติแล้วยังยังไม่มีความน่าจะเป็นอย่างนั้น
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ ถ้างั้นเดี๋ยวรบกวนพี่หวานรบกวนสรุปการลงทุนในรอบสัปดาห์หน้าให้สักนิดนึงได้ไหมคะ
ในรอบสัปดาห์หน้าสิ่งที่สำคัญที่สุดมีอยู่สามประเด็นนะที่ผมให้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 ดูไว้ก็คือเรื่องของการ การการเมืองเรื่องของวันเลือกตั้งอันที่สองก็คือเป็นเรื่องของ ผลประกอบการการคาดการณ์ผลประกอบการกลุ่มธนาคารอันที่สามก็คือ support หลักก็คือหนึ่งห้าแปดศูนย์ นะครับถ้าไม่ได้ต่ำกว่าหนึ่งห้าแปดศูนย์ลงมาแล้วในสัปดาห์หน้าทั้งสัปดาห์เลยนะ
ค่ะ
โอกาสโดยเฉพาะในช่วงสองวันแรกเนี่ยเราถ้าสามารถ reverse กลับขึ้นไป หนึ่งพันหกร้อย ได้อันนี้เส้นเด็กกัญชาขึ้นเลย
ค่ะ
นะครับจะมีอยู่สามประเด็นที่ที่ที่ผมก็มองอยู่มีแค่นี้ สัปดาห์
ค่ะ
ไม่ไม่ได้มีประเด็นอะไรที่ยากเพราะว่าอย่าง factor ต่างประเทศเองผมก็คิดว่าน่าจะมีทางออกแล้ว นะครับก็จะมาเฝ้าเฝ้าดูแค่สาม factor ในประเทศในในประเทศของเราเท่านั้นเอง นะครับแล้วก็เน้นหนักไปที่การเบรกยืน หนึ่งพันหกร้อย ขึ้นไปแล้วนะครับ
ค่ะ ได้ค่ะ ถ้าไงเดี๋ยวอาทิตย์หน้าขออนุญาตตามกับพี่หวานต่อนะคะ
ได้ครับยินดีครับ
ค่ะค่ะ สวัสดีค่ะ พี่หวานธวัชชัยอัศวพรชัยนะคะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
จากบริษัทหลักทรัพย์ เอ เอส แอล ค่ะ ก็กำหนดกลยุทธ์การลงทุนให้กับเรานะคะ ก็วันนี้ต้องขออภัยด้วยจริงๆนะสำหรับระบบเสียงมีปัญหาทางเทคนิคนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราขออนุญาตจบรายการไปแก้ไขปัญหากันก่อนละกันนะคะสำหรับเรื่องของระบบเสียงถ้าจะให้มีความเสถียรนะคะ ก็ทิ้งท้ายนิดนึงนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้จองนะคะ Technical Trading ยังเปิดให้ท่านจองอยู่นะคะ เราจะเรียนกันแล้วในสัปดาห์หน้า รับอีกแค่ สาม คนสุดท้ายนะคะ เป็นการเรียนกราฟแบบ how to นะคะ ภาคปฏิบัตินะคะ คือส่วนใหญ่เนี่ยเป็นเน้นการปฏิบัติมากกว่าทฤษฎี แต่ว่าเป็น how to ที่ทำให้ท่านเอาไปใช้ได้จริง ก็คือที่สำคัญเนี่ยท่านจะสามารถใช้กราฟเทคนิคหาจุดซื้อจุดขายเป็นและมี ไลน์ กลุ่มเพื่อที่จะ follow up ให้ท่านต่อเพื่อให้ท่านได้ถามคุณครูหลังจากที่เรียนจบไปแล้วนะคะ รับ สาม คนสุดท้ายค่ะ รีบจองเข้ามาค่าเรียน ห้าพัน บาทนะคะ แอดที่ ไอ ดี Line Mister Market นะคะ เรียนในวันที่ ยี่สิบ นะคะ แปดโมงเช้า ขออภัยค่ะ เก้าโมงเช้า ถึงช่วงประมาณ ห้าโมงเย็นนะคะ เรียนทั้งหมด แปด ชั่วโมงเต็ม ต้องนำโน้ตบุ๊กมาด้วยเพื่อที่จะมาสอนให้ท่านเนี่ยใช้กราฟให้เป็นนั่นเองนะคะ ก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ ฝากจับจองกันเข้ามานะคะ สาม ท่านสุดท้ายนะ เราจะมาเจอกันค่ะ ก็วันนี้ต้องขอขอบพระคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามนะคะ ก็ภาพบรรยากาศการลงทุนในตลาดหุ้นไทยยังคงมีความผันผวนสูงมากๆนะคะ ก็ขอให้ท่านมีสติกับการลงทุนในช่วงจังหวะเวลาแบบนี้นะคะ แล้วก็สามารถที่จะเลือกหุ้นให้ถูกตัว แล้วก็รู้จักรอคอย รอจังหวะที่เหมาะสมนะคะ จนกว่าจะถึงเวลาที่เราจะเข้าไปลงทุนได้ แต่ถ้าเกิดว่าใครจะเก็งกำไรในช่วงภาวะตลาดที่มีความผันผวนแบบนี้ก็สามารถทำได้นะคะ ก็เก็งกำไรได้ก็อย่าลืมตั้งจุด stop loss ด้วยนะคะ วันนี้ต้องขอขอบพระคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามแล้วก็ต้องขออภัยสำหรับความผิดพลาดในเชิงเทคนิคด้วยนะคะ ดูย้อนหลังเพิ่มเติมได้นะคะที่ทางด้านของเอ่อเว็บไซต์นะคะ stop loss thailand dot com นะคะ รวมไปถึง YouTube นะคะ Stop Loss by THANAWAN PANTHACHOT นะคะ ก็ลากันไปก่อนนะคะ เดี๋ยวยังไงสัปดาห์หน้าเรากลับมาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ
Technical Trading กลยุทธ์หาหุ้น วางเทรนด์ทำกำไรด้วยกราฟเทคนิค สอนเคล็ดลับการทำกำไรจากตลาดหุ้น เรียนรู้วิธีการหาหุ้นเทรนขาขึ้นด้วยการอ่านกราฟ ฝึกวางเทรนหุ้น หาจุดซื้อ จุดขาย และจุดถอยของหุ้น แกะรอยหุ้นเทรนขาขึ้นด้วย volume เรียนรู้เจาะลึก trick ในการเทรดหุ้นแบบเนื้อเนื้อในภาคปฏิบัติ รับประกันทำกำไรจากตลาดหุ้นได้จริงทันที ถ่ายทอดเคล็ดวิชาโดย ครูรองธีรศักดิ์ธนวรากุล เรียนกราฟเทคนิค แปด ชั่วโมงเต็ม สำรองที่นั่งทันทีทาง ไอ ดี Line at มิสเตอร์ Markets ด่วนรับจำนวนจำกัด